ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวนะครับ ISUZU D-MAX 1.9S นะครับ ตัวแคปนะครับ สีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นรถแต่งสวยนะครับ สายซิ่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมรถนะครับ ผมฝากกดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ISUZU D-MAX 1.9 S Cab นะครับ ปี 2017 นะครับ นี่เลยครับ ด้านหน้านะครับ สีเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ มาในแนวเดิมๆนะครับคันนี้ มีแค่จัดทรงนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับผม สวยงามมากนะครับ ได้แม็กเวลนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้แม็กเวลนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ สีเดิมเลยนะครับ ผมตัวนี้ ไล่ด้านข้างมานะครับ ก็เป็นแม็กข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ แม็กสี่ล้อเลยนะครับ จัดทรงให้โหลดสวยๆเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังก็จะมี เป็นตัวสติกเกอร์ D-Max นะครับผม สวยงามมาก นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผมสวยไหมนะครับ น่าใช้แค่ไหนนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มีติด central lock มาแล้วนะครับ ไฟกระพริบปิ๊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 บอย่างนี้นะครับ มี central lock แล้วนะครับ สวยงามมากตัวนี้ ภายในเดิมนะครับเบาะผ้านะครับ จัดทรงมาให้อย่างสวยเลยนะครับ ISUZU D-MAX 1.9 S Cab นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เรานะครับ ขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เซลโยยินดีบริการครับผม